ไทยคิดไทยใช้ไทยเจริญเชิญครับเชิญมาช่วยซื้อช่วยใช้ จากสมองจากสองมือคนไทยภูมิภูมิใจชาติไทยชโย
เมืองไทยของกินเหลือเฟือข้าวในยุ้งมีเหลือหมักเป็นสาโท
กระชายดำฟักแฟงแตงโมใส่ขวดผูกโบส่งออกเป็นไวน์ไทย
ผัดไทยต้มยำกุ้งรสเด็ดฝรั่งร้องโอเผ็ดแต่ว่า never mind
คลุกกับข้าวหอมมะลิของไทยเอาสเต็กแบนไอมาแลกก็ไม่ยอม
ไทยคิดไทยใช้ไทยเจริญเชิญครับเชิญมาช่วยซื้อช่วยใช้ จากสมองจากสองมือคนไทยภูมิภูมิใจชาติไทยชโย
คนไทยคนนักประดิษฐ์ช่างขบช่างคิดแต่ไม่เคยคุยโว
ตุ๊กตุ๊กคันไม่ต้องใหญ่โตตีทะเบียนไปโชว์โกเออสบาย
พอตบที่มันลอยเป็นตับตบตบสับสับทำเป็นกระเป๋าคุณนาย
ย่างลิเภาเครื่องหนังเครื่องวายเสียเวลาพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าคุย
ไทยคิดไทยใช้ไทยเจริญเชิญครับเชิญมาช่วยซื้อช่วยใช้ จากสมองจากสองมือคนไทยภูมิภูมิใจชาติไทยชโย ศิลปะวิทยาการภูมิปัญญาชาวบ้านมีมานานอโค ยังนวดไทยแผนไทยวัดโพช่วยกันเชียร์ให้ไปชมให้เป็นแฟรนไชส์ ถ้าเรื่องบูมวยไทยไม่น้อยหน้าขยับซ้ายที่ขวาเอาให้น้ำกระจาย เรื่องดนตรีเราก็มีเพลงไทยหวานซึ้งจับใจร้องกันได้ฟังกันเถอะ
ของดีเรามีมานานหน้าที่ลูกหลานต้องสืบสานต่อไป ต้องช่วยคิดช่วยทำช่วยใช้ถ้าไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะช่วยเรา ไทยคิดไทยใช้ไทยเจริญเชิญครับเชิญมาช่วยซื้อช่วยใช้ จากสมองจากสองมือคนไทยพวกเอ๋ยภูมิใจชาติไทยชโย ไทยคิดไทยใช้ไทยเจริญเชิญครับเชิญมาช่วยซื้อช่วยใช้ จากสมองจากสองมือคนไทยพวกเอ๋ยภูมิใจชาติไทยชโยภูมิเอ๋ยภูมิใจ ชาติไทยชโย ไทยคิดไทยใช้ไทยเจริญเชิญครับเชิญมาช่วยซื้อช่วยใช้ จากสมองจากสองมือคนไทยผู้เผยภูมิใจชาติไทยชโย
แล้วก็จะมีกลุ่มชะแลค่ะเข้ามายังค่ะชะแล อ่านี่ค่ะ กลุ่มชะแลนี้เป็นชื่อตำบลชะแลอยู่ในอำเภอทองผาภูมิมีพื้นที่สูงกว่าน้ำระดับน้ำทะเลเจ็ดร้อยเมตรสามารถปลูกพืชเมืองหนาวอะโวคาโด สตรอเบอรี่ทุกอย่างที่เป็นเมืองหนาวได้ดีมากค่ะซึ่งถือว่าเป็น พืชเมืองหนาวย้ายมาที่นี่เยอะมากให้เห็นถึงว่าถ้าพูดถึงเราจะพัฒนา คนใกล้เมืองมากใกล้ใจกลางนะคะ เราจะมีกลุ่ม ด่านมะขามเตี้ยเผอิญกลุ่มหน่อไม้ฝรั่งนะคะแต่ว่าจังหวะว่าต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะ โชคไม่ดีเตรียมตัวตั้งนานพอวันพอถึงวันไฮไลท์ ป่วยซะดีลืมจะ เตรียมมากไปหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะคราวนี้กลับมาอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่คิดว่าท่านก็จะได้เห็นที่เกษตรอินทรีย์ก็เป็นกลุ่มไปแปรรูปนะคะกลุ่มแรกแล้วก็จะขอแนะนำค่ะกลุ่มไร่คุณมนค่ะคุณสาธิตค่ะ และนี่จะมีสินค้าน้ำนมข้าวโพดทำกล้วยหอมแบบทอดอบกรอบแบบไล่ไล่ไขมันด้วยเป็นสินค้าที่ส่งสายการบินด้วยนะคะอันนี้ดังมากมีเรื่องของงากันน้ำมันงาสกัดน้ำมันงาต่างๆนะคะเกี่ยวกับสุขภาพกลุ่มที่สองค่ะกลุ่มของมะม่วงไร่นัดกำธรค่ะคุณกำธรค่ะ ท่านนี้เป็นประธานผู้ส่งออกมะม่วงต่างๆค่ะดังมากเลยค่ะของฝีมือค่ะอยู่ที่ท่ามกานะคะกลุ่มที่สามค่ะกลุ่มมะขามป้อมนะคะไร่ สุมาลีค่ะอ่าคุณสมปองค่ะอันนี้ ท่านเก่งในเรื่องของการผลิต ต้นพันธุ์ขยายต้นพันธุ์ดังมากเช่นกันนะคะซึ่งท่านจะได้ชิมผลิตภัณฑ์ซึ่งน่าจะพัฒนาเหมือนกันตอนนี้กำลังสนใจเรื่องมะขาม แดงมะขามสีแดงนะคะแปรรูปด้วยค่ะกลุ่มที่สี่ค่ะไม้ตัดดอกค่ะคุณประเสริฐค่ะดงพัฒน์นะคะ เดี๋ยวถ้าเดินไปจะเห็นไม้สวยๆที่ท่านส่งออกเช่นกันค่ะ
ที่วพรนะ ครับ แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ยินดีนะครับที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ วันนี้คณะทำงานเราเนี่ยก็คือคณะทำงานเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐนะครับ ขณะนี้รัฐบาลตั้งคณะทำงานมาทั้งหมดสิบสองคณะ นะครับแล้วก็ของเราเป็นหนึ่งในสิบสองคณะก็คือทำงานกับ พี่น้องประชาชนที่เป็นฐานรากการศึกษานะครับแต่ชุดของเราเนี่ยจะทำงานกับชุมชนโดยเฉพาะแล้วก็มี ประธานภาครัฐก็คือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วก็มีผมเป็นเลขาภาครัฐนะครับส่วนภาคเอกชนก็มีคุณฐาปนะสิริวัฒนะ นะครับก็ ฟังดู PowerPoint กับ ฟังพี่ที่วพรพูดเนี่ยก็ชื่นชมนะครับไปมาหลายที่ไม่เห็นที่ไหนไม่เห็นที่ไหนเหมือนที่นี่เลยนะครับที่นี่ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ ผมมีทีมงานมาด้วยหลายท่านนะครับแต่เดี๋ยวจะขอแนะนำตอนอยู่ เดี๋ยวเรามีประชุมกันที่ศาลากลางนะไปแนะนำตอนนั้นได้ สิ่งที่ท่านทำขณะนี้ก็คือชุมชนเกษตร ใช้คำว่าอะไร agro-tourism ด้วยเลยนะท่านทำครบวงจรนะท่านทำทั้งเกษตร อินทรีย์นะครับแล้วก็มีเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ ผมเคยไปญี่ปุ่นหมู่บ้านคล้ายๆท่านนี่นะเขาเรียกว่าโอยามะแลนด์เป็นชุมชนเกษตร ที่เป็นออร์แกนิกเขาสูงกว่าเรานะ ผมก็ถามเขาว่า ใครที่มีสตังค์มากที่สุดยกมือให้ดูหน่อย ยกมือ เขาตอบผมถามเขาว่ามีรายได้เท่าไหร่ เขาบอกเจ็ดสิบล้าน ผมตกใจเลยนะ ชาวนาญี่ปุ่นมีรายได้เจ็ดสิบล้านบาท ผมผมถามว่าเป็นเป็นเยนหรือเป็นบาทเขาบอกเป็นบาท ปีหนึ่งเขาทำรายได้เจ็ดสิบล้านบาท เราบอกต่ำสุดของท่านนะก็มีคนยกไม่รู้เราจะไปเหมือนเขาหรือเปล่านะ แต่ผมลงไปดูเขาตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะมันโม้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ถามเขาต่อไปมีใครไปไทยแลนด์มั่งบอกไม่มี <laughs> แล้วส่วนใหญ่ไปไหน บอกไปแคนาดาอเมริกาคนญี่ปุ่นชอบไป นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาไปต่างประเทศครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงว่าเขามีสตังค์แน่นอนนะครับก็ลงไปดู
ข้อมูลต่างๆที่เราไปพบเห็นไปเจอเจอกับที่เราไปค้าขายในพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าทุกๆฝ่ายได้มีโอกาสรวมตัวกันนะครับแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันอย่างจริงจังเนี่ยก็คงได้สร้างประโยชน์นะครับจากที่เราที่เราเรียกว่าเป็นโครงการสานพลังประชารัฐนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอยากจะเห็นพี่น้องคนไทยทุกๆคนได้มีโอกาส ทำงานนะครับแล้วก็มีความรักความสามัคคีในการที่ทำประโยชน์นะครับให้กับทั้งประเทศชาติและก็สังคมร่วมกัน ก็ขอถือโอกาสนี้ได้ เรียนพูดคุยกับทางพี่ๆเล็กน้อยครับว่า คณะพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐเนี่ยถ้าถามว่าเรามาจะทำงานเราจะเข้ามาทำงานในรูปแบบไหนลักษณะไหนอย่างไรนะครับคงกล่าวโดยสั้นๆและเดี๋ยวในรายละเอียดในตอนช่วงบ่ายนะครับพี่ๆคงได้รับทราบตัวอย่างที่เราไปเจอเจอกับในพื้นที่ในจังหวัดอื่นๆนะครับแต่โดยรวมก็ต้องบอกบอกว่าเป็นการรวมตัวทั้งห้าภาคส่วนด้วยกันนะครับทั้งภาครัฐนะครับภาคเอกชนภาควิชาการภาคประชาสังคมนะครับแล้วก็พี่น้องในชุมชนคือภาคประชาชนนั่นเองนะครับก็ทำงานร่วมกันเนี่ยในเรื่องของ สามกลุ่มงานที่เรียกว่าเกษตรแปรรูปและก็ท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับซึ่งกลุ่มของพี่ๆเนี่ยมีครบอยู่แล้วนะครับมีเกษตรที่เป็นเกษตรเชิงมูลค่านะครับคำว่ามูลค่าที่ผมเอ่ยถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมูลค่าทั้งตัวเงิน มูลค่าทั้งจิตใจนะครับมูลค่าทั้ง เรียกว่าความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยมาจากทางด้านเกษตรอินทรีย์นะครับฉะนั้นการเกษตรที่พี่มีครบแล้วก็พูดถึงการแปรรูปนะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้ ได้รับทราบจากทางด้านพี่ผู้วาพรนะครับกำลังพูดถึงในเรื่องของน้ำฟักข้าวใหญ่นะครับที่จริงๆแล้ว อยากจะเห็น เครื่องดื่มชนิดนี้เนี่ยให้ลูกหลานคนไทยนะครับได้ดื่มกินเพราะว่ามีคุณค่าในด้านสารอาหารนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการแปรรูปนะครับและท้ายสุดก็เรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับพี่ๆทุกท่านคงพอรับทราบอยู่แล้วก็ท่านมีวิทยากรที่ทรงคุณวุฒิแล้วก็มีองค์ความรู้มากมายนะครับจริงๆแล้ว
ไทยคิดไทยใช้ไทยเจริญเชิญครับเชิญมาช่วยซื้อช่วยใช้ จากสมองจากสองมือคนไทยภูมิเอ๋ยภูมิใจชาติไทยชโย ไทยคิดไทยใช้ไทยเจริญเชิญครับเชิญมาช่วยซื้อช่วยใช้ จากสมองจากสองมือคนไทยภูมิเอ๋ยภูมิใจชา ไทยชโยภูมิเอ้ยภูมิใจ ชาติไทยชโย ของดีเรามีมานานหน้าที่ลูกหลานต้องสืบสานต่อไป ต้องช่วยคิดช่วยทำช่วยใช้ถ้าไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะช่วยเรา ไทยคิดไทยใช้ไทยเจริญเชิญครับเชิญมาช่วยซื้อช่วยใช้ จากสมองจากสองมือคนไทยภูมิเอ้ยภูมิใจชาติไทยชโย ไทยคิดไทยใช้ไทยเจริญเชิญครับเชิญมาช่วยซื้อช่วยใช้ จากสมองจากสองมือคนไทยภูมิเอ้ยภูมิใจชาติไทยชโยภูมิเอ้ยภูมิใจ ชาติไทยชโย